สวัสดีครับมาดีมาดูน้องบิ๊กครับจ่าบิ๊กครับ จะถอดความสะอาดครับปืนพกครับ ขนาดเก้ามมครับปืนอะไรครับ CZ อะไรครับเนี่ย
CZ P สิบ C ครับ
CZ P สิบ C ครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับปืน กี่นัดเนี่ย สิบห้านัด
สิบห้านัดครับ
สิบห้านัดครับ เดี๋ยวมาดูการเริ่มทำความสะอาดแล้วถอดแบบปกติครับทำความสะอาดเฉยๆครับ นี่ครับ
ออกมาก่อนครับ ตัวปืน
เกียร์ปืนครับ ต่อความปลอดภัยของปืนครับนี่ครับ ลั่นไกทิศทางปลอดภัยครับถอดปืนครับ รวดเร็วครับง่ายมากครับ ถอดไกลอดนะครับถอดลำกล้องครับ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับหลักๆก็จะมีห้าชิ้นส่วนครับตอนนี้ครับ นี่ครับง่ายมากครับเดี๋ยวให้น้องเขาทำความสะอาดกันครับ เดี๋ยวมาดูตอนประกอบครับ ต่อไปมาดูการประกอบครับตอนนี้ครับเสร็จแล้วครับการประกอบก็ง่ายๆมากครับ นี่ครับ ใส่ลำกล้องใส่ไกลอดนะครับ ข้างในก็จะมีแหนบและแกนแหนบครับในแกนหลอดแล้วก็สไลด์เข้า กับตัวปืนครับดึงให้สุดปล่อยก็ล็อกแล้วครับ ใช้งานได้แล้วเรียบร้อยครับ ปืน ซี แซด อะไรนะ
P สิบ C ครับ
สุดยอดครับตัวนี้ครับสวยงามครับปืนสวัสดิการครับ แจมๆครับ ขอบคุณครับ